ครับ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะยูทูบเบอร์ของเราก็เยอะนะ เหมือนกันนะคะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ
จับไว้หน่อยที ค่อยล้างมือค่อยก่อน โอ้บังเพิ่ม
<laughs> บังก็ได้คนสวยเข้ากล้อง
ไม่ได้ไม่ได้
ป้าฝากแป๊บนึงนะเผื่อมันจะล้มเพราะว่าป้าจะไป
มายื่นให
จะเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง
้
มีงาน
มายื่นให้
ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่กรมทางก็มาซ่อมแซมถนนนะครับเนาะ นะครับเจ้าหน้าที่กรมทางก็เอ่อซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะหนุ่มลุงก็กำลังทำ
กวาดขี้ออกมาจอน
เป็นที่วางฐานให้แน่นหนานะคะกลัวล้มนะ
สี่นิ้วบ่
จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำงานก็ทำงานหลายอย่างนะคะวันนี้ ยกข้าวยกของ อืมค่ะเยอะมากเลยนะคะ
ตรงนั้นไม่ต้องออกเคาะทำไมข้างๆเป็นวงรีนี่ ทำเป็นวงรี
ทำให้เป็นวงแล้วก็จะวางฐานนะคะ ให้แน่นนะ
ตัวนี้เอาไปเททางใดนี่
ห้าหลา
ถ้าลงหลุมตกกะเนี่ย
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ เอา ปูนลงไปนะคะ จะได้แน่นหนาเนาะ
ที่แล้วนะ
ต้องทำให้มันได้ที่นะคะ มันจะได้ใส่น้ำแล้วก็มันก็จะไม่เอียงเนาะ
ได้ใส่น้ำลงไม่เอียงนะคะ
น่าจะได้แล้ว
ยกขึ้นแล้ว โอ้คุณลุง ทำอะไรก็แข็งแรง
ห่วงไหม
ก็ได้กุญแจได้ยัง
ไปทางลุงอีกนิดนึง
มาดูนะครับ
แน่นอน
ครับ ฮัลโหล
นึกว่าลุงทักทายฝรั่ง
อืมลุงก็ลั่น แล้วนะคะ ลุงตีพอดีเลยนะคะเนาะ
กลัวป่ะ เอาผ้าขาวมาพัน
แดดแล้ว
หาเรื่องก็ได้เอา
ใครจบศิลปะบ้าง
เราจะเอาได้ทักได้ขาว
มีใครจบศิลปะไหม มีแต่ศิลปะครับ
ลุง
เรียนตั้งแต่อนุบาลแล้ว
คนจบศิลปะ
ผ่านมาหมดแล้ว
ไม่กวาดมีไหม
โอ้มีก็อยู่บ้านเจ้าเล่นไปเอาไปเจ้า
นี่ไงมอไซค์ไปแล้วมอไซค์ไปแล้ว
ไม่กวาดไหมเนี่ย
ไม่กวาดก้าวมอไซค์ด่วนกวาดนะโอเคเขาเขามีมอไซค์
เขาจะไปขี้
บอกตายแล้ว
เขาฝ่ายเขา
ไม่เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่มี
ด้ามมีเราเอาแต่ผ่ามาเลยเอาฝ่ายเขามาทัก
ถ้ามีก็นู่นแหละไปเอา
ไม่เห็นอยู่กี่
วัดระยะเด้อเอา ตลับเทป มาวัด ท่อน้
เราไปเทที่ไหนได้ครับ ตลับเมตรบอก
เออแล้ว
ประเทศจะลุงที่ปุ่มนี่นะ
ำโอเคแถวแถวนี้ก็ได้ลงหลุมนั่นก็ได้ลงหลุมก็ได้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะถม ขับรถไถมา ไม่ได้ขับรถไถมา
รอใส่มาครับ
ไอ้นุไปเอาทีละ
โพนโพนนี้เราจะไม่ทิ้งของลงเด้อโพนนี้เด้อ ไม่ใครเข้ามาใกล้ เราจะไม่ทิ้งขยะลงตรงนั้น
วัดอะไรครับช่างพง วัดอะไรครับวัดอะไรครับ
ต่อท่อน้ำ
วัดตลับเมตรท่อน้ำสายยาวเทปยาว
ใครทิ้งของ
ก็ไม่รู้เลยเนาะ
ช่างพงก็เลย
ลุงลุงลุง เขาเอานี่ไปวัด
เก็บออกมาของ
เก็บออกหมดครับปูนไม่วางบนบนบนปูนครับ
เมื่อกี้สกอตไบรท์กับอันนั้นอยู่ไหนครับ
ทำอะไรเนี่ยครับ
ทีนี้เราทำนู่นเนาะ เดี๋ยวเอารถไถมาปรับแล้วก็ ทำเป็นที่จอดเรียงเรียง เรียงเป็นระเบียบ รถ
ทำลงรถเหรอครับ
อืม
ก็ทำเป็นตรงนี้จะทำตัดเป็นถนนทำให้หน่อย
อ๋อตลับเมตร
ตลับเมตรใหญ่ตลับใหญ่
ใหญ่
เอานี่ก็ตลับเมตรได้คนก็ตลับเมตรได้นี่นะ
ตลับที่วัดนะ
ลุงไม่ได้บอกว่าสายวัด
สายวัดตลับเมตรยาวๆนะวัดท่อว่าท่อน้ำมาถึงเนี้ยมันใช้กี่เมตรธรรมดา
แล้วบ่าวนุนะแจกแต่เช้าเลยวันนี้นะ
คอยไม่ได้เข้าใจผิดนะครับ
ท่อ
แม่นเอา
ยาวๆนะนะ
ท่อสี่หุ่นเราต่อเสมอเข้าไปที่ห้องน้ำจุดนี้จะทำห้องน้ำตรงไหนก็
ทุกท่าน
ถาม ป้าแตนดูว่าแตนจะให้ตั้งตรงไหนห้องน้ำ
ทำห้องน้ำ
โอ้ทำห้องน้ำเพิ่มเหรอลุง
ต้องทำ
ชโยผมจะได้อยู่ในห้องน้ำ
ยังคงดีใจมากเลย
ได้อยู่ในกินกันยอดห้องน้ำนี่ละเจ้าแม่นวะ ได้อยู่ในกินกันยอดห้องน้ำนี่ได้อยู่ได้กินห้องน้ำนี่ครับ
เอาแล้วมีช่างพงมีความรู้สึกไงบ้างฮะ
ดีใจครับดีใจครับผมจะได้ทำห้องน้ำอีกครับ
โอ้เป็นที่ปวดทุกข์
ครับผม
ให้กับทุกคนได้บุญมากเลยนะ
ได้บุญครับผมได้อยู่ได้กินเพราะห้องน้ำนี่แหละครับ
แน่แม่แล้ว
การเดินเทพระยาก็จะมีการต่อน้ำ
ต่อน้ำทำห้องน้ำ
ทำศาลา แล้วก็ ทำเป็นโรงรถนะฮะทุกท่าน
นะครับลุงพลเผยโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เราจะทำที่จอดรถ
โปรเจกต์สำคัญนะฮะทุกท่านเนาะเพราะว่ามันจอดแบบนี้นะฮะมันเกะกะนะฮะเนาะ ก็จะจอดเป็นระเบียบ หันหน้าเข้าหากันเลยนะฮะ
บอกของที่นี่ก่อนเนาะ
ใช่ไหมต่อแบบหันหน้าเข้าหากันเนาะ
ครับผมเหมือนในโลตัส
ครับผม
ทำแบบโลตัสเลย
ทำแบบโลตัสเนาะเออหันหน้าเข้าหากันคิดถึงช้างนั่นเอง
ว่าไม่ได้ เกียร์ปึ้งเลย
หันหน้าเข้าหากันคิดถึง
คิดถึงช้างครับ
เลยเนาะ ทางคงบอกว่าพอพูดถึงหันหน้าเข้าหากันคิดถึง
ลุงก็มีโปรเจกต์ใหม่นะคะคือจะทำโรงจอดรถนะฝั่งนู้น
ทั้ง
นะคะ
ศาลา
ทำห้องน้ำเพิ่มนะคะ
รถ ห้องน้ำ
ที่ดีนะ
ห้องน้ำก็ผมไปดู
เยอะเนาะ
หลายๆที่แล้วเนาะ
ว่า ช่างพงตรงนี้ดีกว่าช่างพง มาทางนี้ดีกว่า
เมื่อคืนนี่ผมไปเยี่ยว
มันไปทางนู้น
ที่ปั๊มน้ำมัน
ฮะช่างพงมาตรงนี้มาตรงนี้
ครับผม
แต่เพราะตรงนั้นมันมันไม่โอ
มันอยู่คนเดียว
โอเคอ่ะอ่ะช่างพงว่าไงคะ
ก็ ผมไปเยี่ยวนะผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นนะ ผมอยากจะทำ เหมือน ปั๊มน้ำมัน มันมันมันสะอาด
ใช่
หันหน้าเข้าหากัน
สะอาด
เดินช่องตรงกลาง
ห้องน้ำหญิงก็ต่างหากน้ำชายก็ต่างหาก
โอ้
ดีมาก
เพราะว่า
เลย
ต่อไปนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่
ใช่
ผู้ชายผู้หญิงจะได้ไม่เข้าด้วยกัน
ผมก็มองผมเยี่ยวผมก็มอง เขาเขาเยี่ยวอยู่ข้างๆไอ้นี่มันเป็นบ้าหรือเปล่า อ่าเยี่ยวไปก็มองดู นะ
เป็นความคิดที่ดีเนาะ
อ๋อมองข้ามไปอีกห้องนึง
ช่างพงก็กำลังแบ่งปันไอเดียนะคะแบ่งแบ่งปันความคิดที่ได้มาจากสถานที่ต่างๆที่ไปนะ
ครับช่างพงจะทำกี่ห้องครับห้องน้
ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับนะ
ำเอาอย่างเอาอย่างละห้องไม่ยิงยิงหนึ่งชายหนึ่ง
แล้วแต่งบประมาณครับ
ยิงหนึ่งใจ
ก็ไม่ต้องทำกว้างนะ
สองห้อง
เพราะว่าเอา
หนึ่งโปรเจกต์ครับวันนี้
เอ่อเมตรห้าสิบ
ให้เรียบนะครับ
คูณคูณสองเมตรก็พอ
ความกว้าง
ความกว้างเมตรห้าสิบความยาวสองเมตร
สองเมตร
ไม่ต้องทำ
เหมือนเหมือนร้านกาแฟก็ดีเนาะไม่ได้กว้าง
โอ้เหมือนห้องน้ำในปั๊มน่ะ
ไม่ว่าเข้าห้องน้ำแล้วเอ่อสามารถถ่ายรูปกับห้องน้ำได้
ไม่มีนะมีปั๊ม
ไปปลดทุกข์แล้วก็ถ่ายรูปตัวเอง
สวยงามมาก
คลิปนี้ก็
อ่ะ
มา
ช่างพงเชื่อไหมมีของขายในห้องน้ำด้วยนะ
เอาแบบว่า เอฟ ซี อยากมาเข้าห้องน้ำตรงนี้อีกนะเราทำแบบไหน
โอ้
หรือว่าจะเรา
ไม่เขาขายของขายอะไร
ได้ไหม
ห้องน้ำที่เคยไป
เอาอย่างนี้ ไอเดียผมนี่
เลยห้องน้ำก็จัดเป็นที่
ผมจะไม่ก่ออิฐนะฮะผมจะเอาเป็นกระจกรอบเลย
เป็นกระจกรอบเลย
แสดงว่าเป็นห้องน้ำติดแอร์
เราทำช่องไว้ให้เข้ามาตัด
อืมจริงห้องน้ำนั่นน่ะ
ใช่ทำช่องแล้วก็ตัด
สำหรับคลิปนี้ก็
มีเก้าอี้นั่งด้วยมี
ไอเดียของผมมันเรียนอยู่ป หก
ไอเดียของผมนะเรียนอยู่มหนึ่งครับ
บอกว่าเราเพิ่งเคยเจอ
ไอเดียของผม
เข้าประตูห้องน้ำเข้าห้องน้ำไปนั่งลง
หยอกเย้ากระเซ้าแหย่กันนะคะ ไอเดียคือชื่อของลูกชายช่างพงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะถ่ายให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ